กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Gartic Phone อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันอ่านถูกหรือเปล่า มา รอเพื่อนมาก่อน
ต่อหรือว่า
เล่นอมองอัพไหมเนี่ย
เริ่มเลยเริ่มเลย
เขาอยากเล่นเหมือนกัน
แต่หมดต่อวะ
อ่ะ ยี่ห้า เออ
เฮ้ยลืมบอกลืมบอก ต้องต้องเลือกเป็นตัวการ์ตูนอะไรก็ได้นะ
โอเคได้
เออ มีแต่ชอบซุบซิบในขับส้นตีน
เขียนประโยคที่เป็นตัวการ์ตูนอะ ชื่อตัวการ
เออได้แล้ว
ชื่อตัวการ์ตูนอะไรก็ได้เออ
เออ
ช่วงนี้ขอติดมาก
เอเลี่ยน
ช่วงนี้
ชอบ
บัตรย่าก็อยู่กับแม่สิ
โดเรมอนว่ะ
จีน
โอ้
แป๊บแป๊บ
โห ใครเขียนเอเลี่ยนเนี่ย
กล่องยาอยู่ในกระเป๋าย่าไง
เอา ทำไมเราปิ้นเขาทำไม
เราจะวาดเหมือนที่สุด
มันลบยังไงอ่ะ
เออ ทำไมได้วาดเลยเนี่ย
กด
มันกดตรงยางลบไง
รูปเขียน กดตรงรูปเขียนแล้วก็กดมีเลือกอ่ะสามารถเติมสีให้เต็มได้แล้วก็ทำให้วงกลมได้ลบได้เออ
เออ เออเออ
ที่แกสอนเดี๋ยวเวลาหมด
เอา วาดไม่ทันละ
ดีดูกล่องยาในกระเป๋าดิ
โอ้ยจ้าความรักของไม่ตาภาพหายหมด ยอด
ใครได้ทุกปีอ่ะเอ้ยอย่าไม่ใช่
โดเรมอนเหรอ
โอ้เดี๋ยววะมังกี้ดีลูฟี่
เฮ้ย สุดยอดเลย
วาดเสร็จละ
เขียนไปไหน
ยังวาดไม่เสร็จเลย
รับรองตะลึง
นี่ บอกเลยทุกคนต้องดูออกแน่นอนว่ามันคือตัวอะไร
ดูในกระเป๋าทีวีเผื่อมีเด็กมาเนี่ย
นี่
กลับไปเอา หลังมีไอ don't know มันไม่มี
อุ้ย
มีต้องมีกล้าม
เออ
ต้องมีกล้ามด้วย
เอาใครยังวาดไม่เสร็จเนี่ย
โอเคเราเสร็จละ
โอ้โห
เราวาดเสร็จแล้วนะ
นี่ลูฟี่โหดมากเลย
รับรองสวยมาก
มากเลยอะมันแบบโคตรค้างอะกดไม่ติดเลยอะ
สวยกว่าที่เธอวาดอีก
มันกดไม่ติดมันค้าง
โอ้วาดผิดชีวิตเปลี่ยน
เติมเติมเติมสีชีวิตเติมสีผิดชีวิตเปลี่ยนอ่ะบอกเลย
ลบไง
เออ
จะหมดเวลาแล้วนะ
จะหมดเวลาแล้ว พวกนาย พวกนายรีบวาดดี
เออพวกนายรีบวาดกันหน่อยดี
พวกนายต้องปลุกความเป็นศิลปะในตัวเอง
ตกกำแพงกัน
เธออะไม่มีศิลปะเดียวไม่
บอกเลย
แบบนึงตั้งใจวาดอยู่เนี่ยลบก่อน
นะ
จะหมดเวลาแล้ว
เขียวตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จริงๆเหรอ
ตัวเขียวเขียวอ่ะ
เขาเขียนเสร็จ
โอ้โหนี่มันนี่มันอะไรนี่มันอันที่เราเลือกเลยนี่หว่า
เราไม่รู้จักเคโรโร เคโรโรคืออะไร
โอ้โหมันตาสีเขียวไง
อะไรอ่ะเราไม่รู้จักที่เป็นเป็นกบอะเหรอ
อ่าใช่ก็ไม่ได้นานละ
ที่มันเป็นกบใช่ไหม
กบพูดได้อ่ะ
อันนี้วาดโคตรยากเลย
วี
นี่ บอกเลยทุกคนต้องดูออกว่าตัวนี้ตัวตัวอะไร
แต่วาดไม่ เคโรโรวาดยังไงวะ
แบบ
ลูฟี่
โอเคเราจะวาดภาพตามจินตนาการ
เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ เคโรโลก็ตัวกบไงกบอะไรเงี้ย
ไอตัวนี้ต้องอ้วนอ้วนหน่อย
นี่ บอกเลยนี่คือตัวที่โหดมากๆ ใครใครทายไม่ออกแบบใครทายไม่ออกแบบโคตรโคตรอันนั้นอะ
กว่าเอง
เสร็จแล้วนะ
เราเสร็จตั้งนานละ โอ้โหเวลานี่ก็เดินช้าจริงเลยเนี่ย พวกนายวาดกันเสร็จยังเนี่ยวาดช้าจังเลยนะพวกนายอะ
อยู่โรงอาทิตย์ เดินอยู่นี่ดี มีใช่ไหม
เสร็จละ บอกเลย ใครไม่ใครถูกเดี๋ยวโคตรสลาดเลยอ่ะ
<laughs>
ไอ้โต้ยังไม่เสร็จแน่นอนใครจุดพลุ
เออใช่
ผมที่อยากเติมสีอ่ะ
พวกนายต้องรู้ว่าตัวนี้คือตัวอะไร
ผม
เป็นละ
มา เนาะ เอาไอ้มี่มา
นี่นี่ของเราโดเรมอนเนี่ยนี่โดเรมอนน่ะการ์ตูนคลาสสิกอ่ะโอ้โห ดูเค้กดูเค้กเธอวาดดิเค้กเธอวาดอ่ะ เธอทำให้ โดเรมอนเสียชื่อเสียงนี่ของเรา
สวยนะ
ปิ้นโอ้โห
ปินวาดแย่กว่าเราอีก
ถ่ายเถียง
ลูฟี่ ดูเราวาดเราวาดแบบโคตรเหมือนอ่ะเนี่ยเห็นไหม
ก็ก็เหมือนอยู่นะเราก็พูดถูก
ใครไม่ใครอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้วเห็นไหมดูแบบลูฟี่อ่ะ
ดูลูฟี่ของเรา
เสียชื่อเสียงแน่
เวสอะไรอ่ะ
เสียชื่อเสียง
เอเลียนโน
ลูฟี่ของเราวาดได้ไหม
เอเลี่ยนชอบกิน <laughs> โอ้โห
เรียน
เนี่ยปิ้น
อะไรก่อน
เราก็ทายว่ามันคือเคโลโลอ่ะ
ตีไง
น้องคืออะไรอ่ะ
มันไม่
คนที่ไม่รู้จักเคโลโลนี่ของเค้กโดเรมอนเฮ้ยเหมือนเราเลย
เออเธอละลอกเราอะเม
ตัวอะไรเนี่ยปิ้น ตัวอะไรเนี่ยโต เฮ้ยเฮ้ยทายถูกได้ไงวะ นี่
เขาวาดโดเรมอนผิด
นี่เป็นไง
มันแบบ